อยู่ออสเตรเลียค่ะ วันนี้มีเวลามาทำไส้กรอกอีสานกันดีกว่าค่ะ จะทำไส้กรอกวุ้นเส้นนะคะ สูตรนี้ทำปุ๊บกินปั๊บไม่ได้ตากเลยนะคะ แต่จะตากก็ได้ค่ะ มาดูกันค่ะ วันนี้ใช้หมูสับครึ่งกิโลนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวสวยลงไปค่ะ ตามด้วยวุ้นเส้นค่ะ แล้วก็กระเทียมสับค่ะ นี่ก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะคะ พริกไทย น้ำตาล เกลือ ซอสปรุงรส แล้วก็ขยำให้เข้ากันค่ะ ชิมรสชาติในการหยิบสักนิดไปใส่ในไมโครเวฟนะคะ ลองชิมดูถ้ายังไม่ถูกใจก็ปรุงเพิ่มค่ะ อุปกรณ์ยัดไส้ที่ตัวเองชอบใช้จะมี สาม แบบคือแบบกรวยเมื่อกี้นะคะ แล้วก็แบบนี้แบบสำหรับทำหนึ่งกิโลน้อยๆ แล้วก็ สามถึงห้า กิโลใช้เครื่องใหญ่นะคะ เพราะว่าชอบทำแล้วเก็บ freeze ไว้ได้นานนะคะไส้หมูนี่ก่อนใส่ให้เปิดน้ำไหลผ่านรูไส้ไปก่อนนะคะ จะทำให้ยัดไส้ง่ายขึ้นค่ะ วันนี้จะยัดไส้กับกรวยนะคะ ก็รูดไส้ให้จนสุดแล้วก็มัดปลายค่ะ เวลาเราใส่ไส้เข้าไปนะคะมันจะง่ายค่ะ คือมันจะดันไส้ลงไปข้างล่างเรื่อยๆเรื่อยๆจะได้ไส้ยาวๆแบบนี้นะคะ ใช้นิ้วชี้ค่ะเป็นตัวยัดยัดไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นเชือกสำหรับทำกับข้าวนะคะ ก่อนมัดเนี่ยไล่ลมออกในการเจาะรูไส้แบบเมื่อกี้นะคะ ลมมันจะออกแล้วก็มัดไส้ง่ายขึ้นค่ะ นี่จะทำเสร็จแล้วก็ย่างกินเลยนะคะ คือถ้าชอบเปรี้ยวๆเนี่ยจะใช้วิธีลัดในการใส่ผงแหนมหรือไม่ก็ใส่มะนาวค่ะ นี่คือทำกินเองนะคะ อยากได้รสเปรี้ยวแบบธรรมชาตินะคะ ก็ตากสักอย่างน้อย สอง วัน หรือว่า สาม วันขึ้นไปในตู้เย็นนะคะ เจาะรูไล่ลมก่อนย่างนะคะไม่งั้นไส้มันจะแตกง่ายค่ะ วันนี้ใช้เครื่อง air fryer หรือว่าหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ทั้งหมดที่เห็นใช้ประมาณ ยี่สิบ นาทีไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ ก็ได้ไส้กรอกอีสานพร้อมกินแบบนี้แล้วค่ะ